แน่นอนนะครับว่าการจัดชั้นสไตล์เนี่ยมันเป็นการจัดชั้นที่ผมได้ไอเดียมาจากต่างประเทศนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจดีแล้วก็การใช้พื้นที่ของต่างประเทศเขาเนี่ยเขาจะใช้แบบประโยชน์ใช้สอยได้เยอะนะครับแล้วทำออกมาได้สวยมากๆนะครับก็เลยแบบลอง DIY ดูเนาะแล้วก็รู้สึกว่ามันสวยมากๆแล้วก็สามารถประหยัดพื้นที่ไปได้ระดับหนึ่งนะครับผมก็ได้ทำการลอง DIY เล่นๆดูนะครับเป็นแบบฉบับตัวแรกนะครับแล้วก็จะใช้ไม้แบบโง่ๆเลยนะครับเป็นไม้ที่ใกล้จะผุจะพังแล้วก็มาขัดกระดาษทรายแล้วก็ทาแลกเกอร์นิดๆหน่อยๆก็เอาสามารถกลับมาใช้งานได้นะครับแน่นอนครับว่ามันเป็นชั้นที่มันจะเหมือนเป็น option เสริมครับเสริมให้ตัวชั้นมันสูงขึ้นก็เพื่อที่จะยกระดับมังงะของเราให้มันสูงแบบนี้นะครับแล้วก็โชว์ไปได้นะครับนี่มันก็จะเหมือนกับเจ้าตัวนี้ครับที่มันยกไปปุ๊บแล้วก็สามารถวางมังงะซ้อนไปอีกทีได้นะครับ เหตุผลหลักๆเนี่ยมันก็นอกจากเน้นสวยแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นในเรื่องของการที่เราลืมนะครับลืมว่าเราซื้ออะไรกันไปนะครับบางทีเข้าใจอารมณ์ไหมว่าเราซื้อมาเนี่ยเราก็ไม่อยากแบบไปซ้อนกันมากให้มันแบบไปบังไปมิดอะไรอย่างเงี้ยในกรณีถ้าสมมุติว่าผมไม่มีเจ้าตัวแง่งหรือชั้นย่อยชั้นเสริมแบบนี้นะครับแล้ววางมังงะลงแบบเนี้ยแล้วก็เอาเจ้าตัวมังงะที่เหลือเนี่ยเอามาซ้อนทับกันปิดๆกันอย่างเงี้ยเคยเข้าใจอารมณ์ไหมว่าเฮ้ยกูซื้อเรื่องอะไรไปวะ <laughs> นะครับแป๊บๆผมก็ลืมแล้วนะคือผมไม่รู้นะว่าวางซ้อนกันซ้อนกันซ้อนกันแบบบังกันมิดๆเนี่ยอย่างเช่นอย่างนี้นะครับสมมุติว่า Assassination Classroom เนี่ยบนวางไว้ด้านหลังนะครับ มันคือ <laughs> นะครับแล้ววางกันมิดอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดผมอยากจะอ่านหรืออยากจะดูขึ้นมาเนี่ยแล้วผมวางไว้ตรงไหนส่วนไหนของชั้นว่าอะไรแบบนั้นนะครับก็ต้องเปิดดูแล้วก็อ๋อมันอยู่ชั้นนี้นี่เองอะไรแบบนั้นนะฮะลองมาทำตามแล้วก็ลองโพสต์ในแถบชุมชนเล่นๆก็มีคนให้ความสนใจกันนะครับก็เลยมาลองทำคลิปดูนะครับเผื่อมันจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่เขาอยากจะไปลองทำตามอะไรแบบนี้นะครับแต่ผมเชื่อว่าร้อยละส่วนใหญ่ในช่องของผมเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความรู้อะไรเกี่ยวกับช่างมากมายนะครับแต่เอาจริงๆแล้วการประดิษฐ์หรือการ DIY มันไม่ใช่เรื่องยากนะครับมันจะเป็นการ DIY ที่เราเน้นใช้งานนะครับความสวยงามอะไรแบบนี้มันจะเป็นในเรื่องของไอการค้าขายหรือธุรกิจแล้วนะครับเน้นใช้งานในความหมายของผมก็คือแค่เอามาใช้ได้ก็พอนะครับไม่ต้องเอาไปสวยอะไรมากเพราะว่าสุดท้ายการวางมังงะเนี่ยมันก็ต้องไปปิดบังไอ้เจ้าตัวชั้นย่อยที่เราทำมานะครับเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมก็จะใช้ขนาดมาตรฐานที่มันเป็นชั้นของโรตัสแบบนี้นะครับอันนี้มันเป็นชั้นที่ผมไม่ได้ซื้อใหม่นะแต่ไปจิกของแม่มานะครับมันก็จะมีขนาดมาตรฐานของมัน มันจะมีความพิเศษก็ตรงที่ว่าขนาดความลึกหรือความกว้างเนี่ยมันมีค่อนข้างลึกมันก็เลยสามารถทำให้เราวางมังงะทับ2ชั้นได้นะครับแล้วก็ตรงส่วนนี้นะครับไอ้ด้านล่างเนี่ยมันสามารถที่จะวางมังงะเพิ่มเข้าไปได้อีกนะครับนี่ นะฮะ ใครมีภรรยามีกิ๊กอะไรแบบนี้นะครับซ่อนเงินเมียจากตรงนี้ได้เลย <laughs> นะครับนี่ก็วางได้นะครับนี่เอาเงินส่วนตรงนี้ไปแล้วก็ เอามังงะมาปิดทับไว้อะไรแบบนั้น <laughs> นะครับก็ถือว่าน่าจะเป็นไอเดียของคุณพ่อบ้านได้ก็ดีเหมือนกัน <laughs> นะครับแต่ก็คงจะไม่ได้เอามาวางไว้ตรงนี้หรอกนะครับผมก็เอาไว้ตั้งโชว์แบบสวยๆงามๆเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับวันนี้ก็เลยถือว่าเป็นเรื่องที่ประจวบเหมาะนะครับมีคนอยากให้ผมมาทำอยากให้ลองดูเผื่อมันจะเป็นไอเดียให้กับใครหลายๆคนได้นะครับซึ่งแน่นอนว่า ถ้าเกิดคุณไม่อยากใช้ไม้หรือไม่อยากประดิษฐ์ DIY เนี่ยผมก็แนะนำว่าเป็นกระดาษลังหรือว่าพวกกล่องพัสดุอะไรก็ได้นะครับแต่ด้วยความที่ว่าขนาดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตรงตามมาตรฐานที่เราต้องการถูกไหมฮะการ DIY การออกแบบเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจ แล้วก็ตรงตามความต้องการของเรามากที่สุด เพราะว่ามันได้ออกแบบเองแล้วก็ขนาดมันเป็นขนาดที่เราได้ทำการออกแบบไว้เองนะครับมันก็เลยทำให้มันไม่มีจุดไหนผิดพลาดเลย ซึ่งจะต่างจากกระดาษพัสดุก็ตรงที่ว่ามันมีขนาดที่ไม่แน่ไม่นอนนะครับบางทีมันก็เล็กมาก บางทีมันก็สูงมากจนใส่ตัวมังงะไม่ได้อะไรแบบนั้นนะครับและอีกปัจจัยหนึ่งที่ผมต้องการใช้ไม้เนี่ยมันก็มาจากเรื่องของความแข็งแรงนะครับถ้าผมใช้กระดาษลังเนี่ยผมก็กลัวว่าถ้าวางหนักๆไปแบบนี้นะครับมันก็จะรับน้ำหนักได้ไม่ค่อยดีพอควรนะครับมันอาจจะยุบอาจจะบุบอาจจะแบบฟุบลงไปอะไรแบบนั้นนะครับก็เลยทำให้อ่ะไม้น่าจะตอบโจทย์ผมที่สุดนะครับแล้วก็มันเป็นของเหลือของวัสดุเหลือใช้ภายในบ้านเนี่ยแหละนะครับที่ใกล้จะผุจะพังแล้วก็เอามา modify เอาอะไรแบบนั้นนะครับตามความรู้ที่เรามีก็เป็นว่าเดี๋ยวจะไปทำการสอนแล้วกัน มันก็ไม่ได้เชิงว่าสอนหรอกเพราะว่ามันก็เหมือนเป็นแค่ไอเดียและแนวทางเฉยๆนะครับก็เป็นว่าเดี๋ยวมาเจอกันครับผม แน่นอนครับว่าการที่เราจะเริ่มลงมือทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเราจะทำแบบสุ่ม4สุ่ม5หรือทำไปโดยปริยายมันก็ไม่ใช่นะครับทุกอย่างมันต้องมีการวางแผนนะครับแล้วก็มีการเขียนแบบว่าเราอยากจะทำให้มันมาในรูปแบบไหนอะไรแบบนี้นะครับอย่างเช่นเจ้าตัวชั้นแบบนี้ผมก็เน้นทำมาออกมาเน้นใช้งานนะครับไม่ได้เน้นสวยงาม ก็เลยทำให้อ่ะมันอาจจะไม่ได้แบบตรงตามมาตรฐานที่พวก QC หรือตามบรรดาเฟอร์นิเจอร์หลาย ๆ เขาอาจจะไม่พอใจกันอะไรแบบนั้นนะครับก็เป็นว่าเราทำแค่มาใช้งานนะครับ อันดับแรกที่เราต้องใช้นะครับก็คือตลับเมตรนะครับหรือไม้บรรทัดอะไรก็ได้ที่สามารถวัดเจ้าตัวตู้นี้ได้นะครับ ผมเองก็จะวัดขนาดความยาวก่อนนะครับ ก็จะวัดยังไงก็คือผมจะใช้เจ้าตัวตลับเมตรนี้นะครับไปทาบกับเจ้าตรงนี้ปุ๊บนะครับ แล้วก็นี่มาดูตรงนี้ผมก็จะใช้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ปุ๊บ แล้วก็ดูเจ้าตัวเซนนะครับนี่ พอผมทาบเสร็จนะครับ มันก็จะได้ 39เซนติเมตรนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเวลาเราทำเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปอาศัยให้มันแบบเป็น 39 เซนแบบเป๊ะๆนะ เพราะว่ามันจะทำให้ มันอาจจะติดนะครับ เวลาใส่ไปมันอาจจะพอดีมากจนติดชั้นอะไรแบบนั้นนะ เพราะฉะนั้นก็เผื่อๆหน่อยให้สักประมาณ 38.5 เซนอะไรแบบนั้นก็ได้นะครับ มันจะได้แบบเข้าล็อกเข้าไปพอดีเจ้าตัวชั้นนะฮะ อันนี้คือขนาดของความยาวนะครับ การที่เราจะยกชั้นสูงเนี่ยเราก็ต้องเอามังงะมาเปรียบเทียบนะครับ อย่างเช่นผมจะเอาเรื่องนี้นะครับนายงาโทโร่มาอย่างนี้ ผมก็ต้องเอางาโทโร่เนี่ยขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บนะครับ แล้วก็นี่วัดอย่างนี้เลยนะครับนี่ ปุ๊บ มันก็จะได้ขนาดความสูง 9.5 เซนติเมตรนะครับ แต่ก็อย่างเช่นเคยครับที่ผมบอกไปว่า มันก็ต้องมีการเผื่อๆไว้หน่อยนะครับเดี๋ยวเพราะว่าถ้าเป๊ะมากเนี่ยมันจะทำให้เจ้าตัวมังงะมันอาจจะไปติดด้านบนแล้วก็แน่นนะครับ แล้วก็มันอาจจะแก้ไขยากในภายในอนาคตนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเจ้าตัวขนาดความหนาของไม้เนี่ยมันก็ต้องมีการเฉลี่ยกันอีกทีนะครับ เพราะว่าถ้าให้ทำแบบเป๊ะๆมันเป็นไปไม่ได้นะฮะแน่นอนครับว่าไม้ที่ผมใช้เนี่ยมันก็เป็นไม้ที่หาได้จากเศษไม้แถวบ้านนะครับ มันก็สังเกตได้เลยว่าสภาพเนี่ยมันก็จะอยู่ในสภาพที่แบบใกล้จะพังเต็มทีแล้วนะครับแบบผุๆพังๆแล้วก็มีความชื้นนะครับเพราะว่าฝนมันก็เพิ่งตกไปด้วยเนาะแต่สำหรับตัวผมแล้วเนี่ยมันก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรมากเพราะว่าเนี่ยนะครับ มันก็ยังเป็นเศษไม้ที่ยังแข็งแรงอยู่นะครับแค่เอามาขัดมา modify มาทาแลกเกอร์ทับมาก็คงใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ถ้าใครที่อยากทำตามเนี่ยผมก็แนะนำไปหาพวกไม้พาเลทไม้สนไม้ยางพาราอะไรแบบนี้ดีกว่านะครับมันเป็นไม้ราคาถูกแล้วก็สามารถเอามา DIY เบื้องต้นได้นะครับไอสิ่งที่ผมจะมานำเสนอเนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับพวกเรื่องช่างไม้ละกันนะครับเพราะว่าอุปกรณ์แต่ละอย่างเนี่ยมันก็อันนี้มันจะเหมาะไปในทางสายงานของงานไม้มากกว่านะครับแล้วอุปกรณ์ที่ผมจะต้องทำการใช้เนี่ยก็มีไม่เยอะนะครับเยอะหรือไม่เยอะไม่รู้นะครับดูเอาอันดับแรกผมจะทำการใช้นี่นะครับเป็นเลื่อยจิ๊กซอว์นะครับเป็นเลื่อยที่เอาไว้ตัดพวกไม้ง่ายๆนะครับเลื่อยฉลุอะไรแบบนั้นนะครับก็คือเนี่ยเอามาวางท่านี้แล้วก็กดไปปุ๊บมันก็จะมีแรงตัดนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นอุปกรณ์งานไม้ที่ค่อนข้างอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นใช้เนี่ยก็ต้องมีแบบพื้นฐานนิดนึงนะครับแต่ดีหน่อยที่ผมเคยใช้งานมันมานานแล้วนะครับมันก็เลยทำให้การ DIY ในครั้งนี้มันไม่ค่อยยากสำหรับผมนะครับหรือถ้าใครไม่มีเลื่อยจิ๊กซอว์เนี่ยผมก็แนะนำว่าใช้เป็นพวกเลื่อยมือก็ได้นะครับเลื่อยแบบนี้ก็สามารถตัดได้เหมือนกันนะฮะแต่ก็ต้องใช้แรงหน่อยนะครับมันก็อาจจะทำให้แบบมีอาการเมื่อยมือเมื่อยนิ้วอะไรแบบนั้นนะครับและอันดับต่อไปผมก็จะใช้เป็นตัวนี่นะครับที่ขัดกระดาษทรายนะครับแน่นอนถามว่ามันจำเป็นไหมมันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับเพราะว่าเราก็สามารถที่จะเอาเจ้าตัวกระดาษทรายเนี่ยใช้มือขัดได้เลยนะครับแต่ที่ผมต้องใช้เครื่องนี่ก็เพราะว่าผมต้องการขัดให้มันมีพื้นผิวที่มีความเรียบเนียนนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือกันพวกเสี้ยนกันพวกเศษไม้ที่มันเป็นเล็กๆครับเข้านิ้วเข้าตาเข้าอะไรแบบนี้นะครับต่อไปที่ผมจะใช้เนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวฉากนะครับอุปกรณ์ต่อมาก็ตลับเมตรพวกแลกเกอร์นะครับแลกเกอร์แบบสำเร็จรูปหรือว่าจะเอาผสมกับทินเนอร์ก็ไม่มีปัญหานะครับและอุปกรณ์ต่อมานะครับเป็นอุปกรณ์ที่ช่างไม้เนี่ยเขานิยมใช้กันมากๆนะครับนั่นก็คือนี่นะครับเครื่องยิงตะปูนะครับหรือมันเป็นปืนนะครับปืนลมที่มันจะต้องเอาไว้ต่อกับปั๊มลมแล้วก็ทำการยิงนะครับปึกปึกปึกนะครับซึ่งแน่นอนว่าอุปกรณ์ตัวนี้มันเป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างอันตรายนะครับอันตรายแบบเชี่ยๆเลยนะครับเครื่องยิงอ่ะมันไม่ได้มีการป้องกันอะไรขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นการ safety เนี่ยมันก็ต้องเป็นการ safety ที่ตัวเราเองนะครับมันไม่ใช่ในเรื่องของอุปกรณ์นะฮะแล้วเวลาใช้เนี่ยผมก็จะมักจะถอดไอ้เจ้าตัวปั๊มลมออกนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดอาการลั่นหรืออะไรขึ้นมานะครับไม่งั้นถ้ามันโดนเนื้อหรือเข้าตาเนี่ยตาบอดได้เลยนะครับน่ากลัวน่ากลัวนะครับผมเห็นพวกช่างไม้เขาโดนกันโอ้โหโคตรเสียวเลยนะฮะ นะครับอันดับแรกนะฮะก็เริ่มทำการวัดก่อนเลยนะครับผมจะทำการตัดเป็นไม้แบบแผ่นยาวก่อนนะครับเพื่อเป็นเจ้าตัวชั้นที่จะมา รองรับสำหรับตัวมังงะนั่นเองนะครับเดี๋ยวส่วนขาส่วนอะไรมันเอาไปตัดที่หลังได้นะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการวัดไปเนี่ยมันก็จะได้39เซนติเมตรถูกไหมฮะที่ผมวัดไปเนี่ยผมก็จะเผื่อๆมาให้เหลือสักประมาณ 38.5 หรือไม่ก็ 38 ไปเลยอะไรแบบนั้นนะครับ มันจะได้เข้าพอดีกับเจ้าตัวชั้นนะจะได้ไม่ติดเกินไปนะฮะ แล้วก็ขีดไปเลยนะฮะเห็นไหมมันก็จะได้รอยตัดมาแล้วนะครับก็ไม่ยากละที่เหลือนะฮะก็ที่เหลือคือตัดอย่างเดียวก็จะทำการตัดกันเลยนะครับผม นี่โอ้โห เสียงน่ากลัวขนาดไหนดูนะฮะ <laughs> เสียงแม่งโคตรเสียวเลยนะฮะนะปึ๊บวางทาบอย่างนี้ปึ๊บแล้วก็ทำการ ก็จะได้มาแล้วนะครับไม้ส่วนนี้นะฮะนี่ ส่วนที่มันจะเป็นเจ้าตัวรองฐานชั้นมังงะนั่นเองนะครับผมนี่ก็จะ แบบถ้าใช้จิ๊กซอว์ตัดเนี่ยมันก็จะแบบเนียนกริบนะครับถ้าไปใช้เจ้าพวกเลื่อยมืออะไรแบบนี้มันอาจจะมีแบบขูขระเป็นเสี้ยนได้นะครับที่อาจจะทำให้แบบติดนิ้วแล้วก็ตำนิ้วนะครับ <laughs> ซึ่งไม่น่ามันเป็นอะไรที่แบบทุกคนไม่อยากเจอเนาะเสี้ยนอะไรแบบนั้นนะฮะเมื่อได้ตัวนี้มาแล้วนะครับก็มาทำตัวขากันเลยนะครับ นี่นะครับก็จะได้มาแล้วสำหรับตัวขานะครับขาที่จะเอาไว้นี่ตั้งฉากอย่างนี้นะครับปึ๊บก็ได้แล้วนะฮะก็ทำอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ที่สำคัญผมลืมเตือนเรื่องความปลอดภัยนะครับเวลาทำพวกงานไม้เนี่ยมันก็จะมีพวกเศษฝุ่นเศษผงอะไรแบบนั้นนะครับที่จะอาจจะเข้าตาเข้าจมูกเราได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ใส่พวกแมสใส่แว่นตากันด้วยนะครับซึ่งผมก็ใส่อยู่แต่ลืมเตือนนะครับขออภัยทีนะครับผม ก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวขาที่จะเป็นขารองสำหรับนี่นะครับเจ้าตัวชั้นแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวจะทำการขัดกระดาษทรายนะครับเพื่อลบเสี้ยนลบมุมแล้วก็ลบไม่ให้มันแหลมเกินนะครับเนาะ หลังจากทำการขัดเจ้าตัวพวกไม้เสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นเรื่องของการประกอบแล้วนะครับผมก็เหมือนเอาแค่เอาไอ้ตัวเนี่ยที่มันเป็นขาตั้งเนี่ยนะครับวางไว้อย่างนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ นี่นะฮะ แล้วก็ทำการยิงตะปูใส่นะครับมันก็จะสามารถเป็นขาตั้งได้แล้วนะครับแบบแข็งแรงเลยนะครับนะนี่จะใช้เจ้าตัวนี้นะครับเชื่อมกับปั๊มลมถ้าใครที่ไม่มีเครื่องยิงตะปูเนี่ยก็จะใช้เป็นการตอกตะปูหรือว่ายิงสกรูเอาก็ได้นะครับก็จะแข็งแรงนะครับแต่ด้วยความที่ว่าผมอะสะดวกแบบนี้มากกว่าไง ลูกตะปูที่ผมจะทำการใช้นะครับก็เป็นลูกตะปูขนาด F30 นะครับผมที่มันสามารถรองรับได้เจ้าตัวปืนลมเนาะปั๊มเข้าลมอย่างนี้ปุ๊บ เนี่ยแน่นอนครับว่าความอันตรายเริ่มมาแล้วนะครับนิ้วเนี่ยอย่าเพิ่งเอาเข้าไกลนะครับให้เอาเจ้าตัวปืนตะปูเนี่ยไปจ่อที่ชิ้นงานก่อนนะครับแล้วค่อยเอาเข้าไกลปืนอย่างนี้นะฮะปึ๊บ แล้วก็ทำการกดไปหนึ่งที อย่างนี้นะครับเห็นไหมคุณได้ยินเสียงไหมครับคุณเห็นได้ถึงความอันตรายไหมสำหรับเจ้าตัวปืนตะปูเนี่ยถ้าแบบเราไม่ได้แบบทำงานช่างไม้แบบจริงจังอะไรแบบนี้อุปกรณ์นี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นต้อง safety ด้วยตัวเราเองเนาะ ก็ยิงไปนะครับยิงไปสักประมาณ 2-3 จุดนะครับผม นี่นะครับแล้วก็เวลาใช้เสร็จก็นี่นะครับ ถอดออกนะครับมันอันตรายนะฮะต้องถอดแน่นอนนะฮะ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับขาตั้งเนี่ยเห็นไหมก็จะสามารถตั้งได้เลยนะครับก็มีความแข็งแรงนะครับคงไม่หลุดง่ายๆหรอกนะครับสำหรับตัวขาเนี่ยเพราะว่าใช้ตะปูลมยึดอย่างนี้โอ้โห ก็ถือว่าน่าจะแน่นอยู่พอสมควรนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนของการทาแลกเกอร์นะครับ เพื่อที่จะเคลือบผิวแล้วก็ป้องกันไม่ให้ไม้มันผุง่ายอะไรแบบนั้นนะฮะนี่นะครับเอาแลกเกอร์สำเร็จรูปมานะฮะแกะปึ๊บประมาณนี้นะครับ มันใช้ไม่เยอะ แค่เอามาทาเคลือบผิวนิดๆหน่อยๆนะครับ ผมจะทำการทา2รอบนะครับ ทารอบแรกให้มันเคลือบเบื้องต้นไปก่อนนะครับ ทาครั้งที่2เนี่ยเพื่อความลื่นและความเรียบเนียนนะครับ แล้วผมก็จะทำการทาหมดนะครับ ก็คือทาให้หมดทั่วเจ้าตัวชั้นเลยนะครับ หลังจากทาเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทำการพักทิ้งแห้งไว้สักประมาณชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงนะครับ หรือไม่ก็ข้ามวันเลยก็ยิ่งดีนะครับ มันจะทำให้กลิ่นเนี่ยมันจะไม่คุ้งห้องนะครับ เพราะว่าทาแลกเกอร์เนี่ยกลิ่นมันจะเหม็นนะครับ แล้วก็อาจจะไปทำให้มันติดห้องได้นะครับ แล้วก็จมูกเสียอะไรแบบนั้นนะครับ เป็นโรคมะเร็งได้นะครับในอนาคต เพราะฉะนั้นทิ้งไว้ให้มันจนแห้งแล้วก็กลิ่นหายไปเลย อะไรแบบนั้นจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะครับก็แน่นอนครับหลังจากที่เราได้ทำการตากไว้นะครับ ให้มันแห้งไว้สักประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับ ผมก็ตากให้มันได้สักประมาณ 3 ชั่วโมงเลยก็ดีนะครับ มันจะได้กลิ่นหายนะครับ ตอนนี้นะครับมันก็เริ่มแห้งแล้วก็เริ่มไม่มีกลิ่นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเอามาทำการใส่ชั้นมังงะกันเลยนะครับ นี่นะฮะผมก็ได้ทำการเหลือพื้นที่ไว้ให้ทำการใส่เจ้าตัวนี้นะครับ เพราะว่าก็เอาวิบูลย์กิจไว้ด้านล่างสยามอินเตอร์ก็เอาไว้ด้านบนนะครับ ก็มาใส่กันเลยนะครับ เห็นไหมฮะจะสังเกตได้เลยว่าถ้าเกิดเราใช้ขนาดเนี่ยแบบ 39 เซนติเมตรอย่างที่ผมวัดไปเนี่ยให้พอดีใช่ไหมฮะ มันจะทำให้มันติดเจ้าตัวขอบนี้แล้วมันแน่นเกินนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราเหลือๆสักประมาณ 2-3 มิลไว้เนี่ยก็ไม่พอดีมากไปนะครับ ให้มันสามารถเข้าง่ายออกง่ายนะฮะนี่เห็นไหม ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะใส่เข้าไปได้แบบมิดชิดเลยนะครับ โดยไม่มีอะไรมากั้นเลยนะครับ เวลาเราเอาหนังสือใส่เข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีขนาดที่ตรงเป๊ะนะครับ ไม่ได้มีขนาดตรงส่วนไหนที่มันสูงมากหรือต่ำเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการเอาหนังสือนะครับทำการใส่เข้าไปให้ดูกันนะครับผม ก็สังเกตได้เลยครับว่าเห็นไหม มันจะสามารถใส่ได้แบบพอดีพอดีเลยนะครับ คือไม่มีเกินไม่มีแบบติดอะไรเลยนะครับ สามารถหยิบออกมาได้ง่าย ๆ อย่างนี้นะครับ ก็ผมพยายามที่จะใส่ไม่ให้แน่นมากนะครับสำหรับชั้นบนเนี่ยเพราะว่าเวลาหยิบออกมันจะหยิบยากนะครับ ถ้ามันแน่นเกินไปเนี่ยมันก็จะมีประมาณนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะมาทำการใส่เจ้าตัวชั้นด้านล่างนี้นะครับผม เนี่ยมันก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับนี่เห็นไหม ถ้าไม่เห็นเดี๋ยวผมเลื่อนให้อย่างงี้ปึ๊บ ส่วนมากที่ผมใส่ไปเนี่ยมันก็จะเป็นแต่พวกหนังสือแพ็กเซตของสยามอินเตอร์นะครับอันนี้ผมก็แค่มาใส่ให้มันเต็มๆเฉยๆนะครับแล้วก็เนี่ยเห็นไหม มันก็จะเห็นเจ้าตัวหนังสือที่เราได้ทำการใส่ด้านหลังไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาผมจะอ่านหรือจะหยิบเรื่องใดเรื่องหนึ่งเอามาอ่านเนี่ย ผมก็จะรู้แล้วว่าอ๋อโมโนกาตาริมันอยู่ชั้นนี้นะอะไรอย่างนี้นะครับไออาราชิอะไรก็อยู่ชั้นนี้นะหรือไฮคิวเล่มหนึ่งก็อยู่ตรงนั้นนะอะไรแบบนั้นนะครับ จะได้ไม่ต้องแบบว่าเฮ้ยมันอยู่ตรงไหนวะกูซ้อนไว้ตรงไหนอะไรแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละมันคือข้อดีนะครับ นอกจากสวยแล้วก็ยังสามารถทำให้เราเห็นมังงะที่เราเก็บไว้ได้นั่นเองนะครับ <laughs> นะก็ถือว่าเป็นเรื่องอะไรที่น่าภาคภูมิใจนะครับ เพราะว่าเราทำเองเนาะโดยที่ผมเนี่ยทำไปโดยไม่เสียงบสักบาทเลยนะครับ เอาของที่เหลือใช้ภายในบ้านมาแล้วก็อุปกรณ์ที่เราเคยมีในสมัยการร่ำเรียนอะไรแบบนี้มานะครับ ก็มาประยุกต์ให้มันเป็นประโยชน์ได้นะครับ ก็ถือว่าโดยรวมนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูโดยรวมนะเห็นไหมฮะชั้นมังงะนี่โอ้โหชั้นด้านบนก็เต็มกึกชั้นด้านล่างก็เต็มกึกชั้นด้านล่างก็เป็นของวิบูลย์กิกเนี่ยก็เรียกได้ว่าโอ้โหเป็นการใช้ประโยชน์ใช้สอยได้แบบคุ้มค่าจริงๆนะครับต้องขอบคุณคลิปของต่างประเทศเลยที่ทำให้ผมแบบมีไอเดียในการจัดมังงะมากขึ้นนะครับหลังจากที่ตอนแรกชั้นมันก็เริ่มเต็มเริ่มอะไรแล้วนะครับก็มีแผนว่าจะทำชั้นใหม่หรือว่าจะทำผนังมังงะอะไรก็เขาเรียกว่าอะไรนะต้องงดไว้ก่อนเอามาไว้แบบนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วแน่นอนครับว่าถ้าเล่มที่มันเป็นฉบับ big book เนี่ยมันอาจจะหนาอาจจะล้ำมานิดนึงนะครับแต่มันก็คงไม่เป็นปัญหาอะไรเพราะว่าเราก็ต้องไปออกแบบให้มันพอดีกับ big book นะครับไอ้ที่ผมออกแบบเนี่ยมันก็จะเป็นขนาดของมังงะมาตรฐานนะครับไม่ได้เป็นแบบไคจูหรือว่าเป็นแบบ big book เหมือนพวก To Love Ru หรือพวกไอ้รักครั้งแรกแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นขนาดทั่วๆไปนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีปัญหาอะไรตรงส่วนนี้เนาะก็เอาเป็นว่าจะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการ DIY เจ้าตัวชั้นเสริมมังงะนะครับเอาไว้ทำเล่นๆนะครับอยู่ที่บ้านในเวลาว่างช่วงโควิดอะไรแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับวันๆของเด็กช่างก็คงต้องขอลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าที่เป็นคลิปอะไรก็เจอกันในแถบชุมชนครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม